เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับทางไกลก็อยู่ที่คอกของวุฒิฟาร์มตรงตรงเรียกสำนักงานเนาะสำนักงานออฟฟิศตรงนั้นนะครับวันนี้ก็ให้ไกลพามาชมลูกเกิดเนาะ
อ่า ครับผม ครับใช่
ซึ่งอยู่ที่บ้านสักกระเทียม
ครับ
นะครับตำบลสักกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับที่อยู่ข้างๆผมก็มี น้องโจ๊ก
โจครับ
อ่า
เนต
น้องเน็ตนะครับสองท่านนี้เป็นคน
อ่าครับ อ่าเป็นคนปลูกปั้น
คนปลูกปั้นเป็นคนดูแล
อ่า ใช่
ที่จะมาดูแลวัวลานที่เกิดจาก จากจากคอกนี้นะที่เป็นลูกเกิดจากผู้ที่นี่นะ
อ่า ครับผม ใช่
อ่าสวัสดีสองท่านครับสวัสดีครับครับก็คงต้องถามนิดนึง ลูกเกิดที่เอามาดูแล ตอนนี้มีกี่ตัว โจ๊กตอบเลยเน็ตตอบก็ได้
ตอนนี้ก็สิบกว่าตัวแล้วครับ
สิบกว่าตัว
ครับ
อายุวัวเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โดยประมาณนะครับ
อายุวัวโดยประมาณโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยก็ได้
ขวบฟ้า
ก็ควบประฟาแล้วครับ
ขวบกว่าๆนะ ได้ได้ลองสนามซ้อมยัง
ลองลองมั่งนะครับ
ลองมากแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างลองสนามซ้อม
ครับ
ก็มีแววหลายตัวนะ
เริ่มมีแววหลายตัวใช่ไหมตอนนี้วางมาวางจัดตำแหน่งยังไงบ้างหรือว่ายังอารมณ์คานก่อน
ใส่คานไหนๆไปก่อน
ใส่คานในไหนไว้ก่อน
ให้แข็งแรงก่อนนะค่อย
ยังยังไม่ได้เอาไปผูกตำแหน่งที่ต้องการจะผูกยังยังไม่ลงตำแหน่งใช่ไหม
อย่าง
ยังครับ
ยังนะครับตอนนี้ อ่า สิบตัวนี่ บอกได้ไม่เป็นเป็นเหล่าจากจากไหนบ้างจากที่มีสี่เหล่าที่เรา
อ่าครับ
พอพอพอรู้ไหมเราได้บันทึกไปไหม
ก็มีมีทั้งเอ่อของบอล
ของบอลก็มีนะ
อ่าบอลสอสี่แสน
ขอสี่แสน
แล้วก็ของสทออส
ขอตออส
แล้วก็นายกปาม
นายกปาล์ม
อ่าแล้วก็ของกำนันกำนันบัตร
ก็คือก็คือ
หมดเลย
มีที่มีมีทุกเหล่าที่อยู่ในนี้นะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
เริ่มเริ่มมีให้เห็นให้เช็ค
เรื่องไปเช็คแล้วเถอะ
ครับ
ครับครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้อ่าทั้งอ่าโจ๊กแล้วก็เน็ตนะครับพาไปชมไอ้ลูกเราตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวไปดูไปชม ลูกเกิดนะครับคอกของปอ ปอวุฒิฟาร์ม
อาวุธ ครับผม
นะครับ
รอ
อ่าเนี่ยครับโอ้ มันรุ่นรุ่นดูกันหมดเลยเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้
เป็นวัวฟันยังไม่ผัดเป็นลูกชุดแรกนะ
อ่าเป็นลูกชุดแรก
เป็น ลูกชุดแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ชุดแรกที่ซื้อมานะ
อ๋อ
ชุดแรก
อืม
มาออกที่ฟาร์มนะ
อ่าใช่
อืมอืมอืม
ครับ
เอามาอยู่ที่นี่นานยังครับเนี่ย
ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ
เป็นทยอยมาเรื่อยครับ
ใช่ก็
ประมาณปีถึงปียังที่มาอยู่นี่
ปีไหมเกือบได้นะคู่
ปีได้
ได้ได้ครับได้ครับ
แรกมาเป็นปีแล้วนะ อ่า
ชุดแรกๆคือประมาณปีอะเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
มาตอนมาซ้อม
อ่า บางตัวมาก็มาตอนที่นี่หมดเลย
มาตอนอ๋อทั้งหมดที่ตอนที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
อืมตอนนี้ตอนหมดยังตอนนี้
ก็ตอนหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ตัวนี้ตอนหมดแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
อืมอืม
ก็มีไอ้คู่นั้นที่เก็บเป็นพ่อวัวนั่นเนี่ยไม่ได้ตอน
ก็แค่นั้นเอง
แล้วกลับไปทำใช่
อ่ะ เดี๋ยว ให้ พาชมตัวชุดแรกก่อนที่มาชุดแรกจำได้ไหมมากี่ตัวชุดแรก
แรกก็มี
พอจำได้ไหม
คู่นี้
ไอ้นี่สองตัว
นะ อืม
ไอ้มิ้นไงจุด
อ่าตัวตัวไหน
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปชมยุ่งไหม
ไม่ยุ่งไม่ไม่ไม่ยุ่งครับ
ไม่ยุ่งนะ ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ
อ่า
อ่าตัวนี้กับกับตัวโน้น
ครับ
อ่าตัวนั้นจุดนะครับ
อ๋อตัวหน้าจุดตรงนั้นนะ
อ่า
ตัวนี้เป็นเป็นข้อของ
ตัวนี้
เราเราไหน
ไอตัวมิ้นนี่ตัวที่ผมบอกว่าเอาของบอลมาที่ว่าติดแม่มา
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อ่าที่ว่าเป็นเป็นที่มาที่ว่าต้องกลับไปเอาอีก
อ๋อ เออก็ตัวเนี้ย
อ่าที่ว่าท่านนายกสมบัติเอามานั่นแหละ
อืมที่ว่าดูแล้วมันซ้อมมันวิ่งดีก็ไปขอไปอีกตัว
อ่าที่ว่าล่าสุดไปเอาพ่อมันมาด้วยอะไรเงี้ย
อืมพ่อมันก็คือตัวเนี้ยพูดง่าย
อ่าเป็นวัวเป็นเป็นวัวใจดี
ๆอืม
ครับ
อืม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 
แววถือว่าเป็นวัวขึ้นแววดีแววดี
ขึ้นแววดีใช่ไหม
อ่า
อืม
แล้วก็ตัวนั้นจุดนั้นก็ของท่านนายกสมบัติ
อ๋อตอนนั้นนายกสมบัติใช่ไหม
อ่าครับ
ครับครับ
ไอ้คู่นี้มาเริ่มแรกเลย
ชุดชุดแรกนะชุดแรก
เนี่ยให้ให้ให้เน็ตกับโจ๊กปลุกปั้นเลย
ครับโจ๊กปลูกปั้นตัวสองตัวนี่แหละวะเนี่ย
ครับ
อืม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 
ก็เอ่อโจ๊กกับเน็ตอ่ะเขาเก่งเรื่องวัวอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้ว่าผมหยุดไปนานแล้วกลับมาเนี่ยคือเราต้องหาทีมงานที่ที่เราไว้ใจได้
ที่ที่คือเป็นงานด้วยมั้งเนี่ยต้องเป็นงานนะ
อ่าอย่าง อย่างเน็ตนี่คือเป็นน้องเพื่อนที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยอยู่ด้วยกัน
อืมเน็ตเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วเราเห็นเห็นความตั้งใจของของเด็ก
ครับครับ
แล้วก็แล้วก็ถือว่าถือว่าเป็นทีมเวิร์กกับเน็ตกับโจ๊กอ่ะค่อนข้างค่อนข้างดีเข้ากันได้ดี
อืม อื มเข้ากันได้ดีนะเนี่ย
เพราะเพราะปกติเขาก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
อืมเป็นเพื่อนสีกันนะพูดง่ายๆอืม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 
อ่าทีนี้ผมก็เห็นว่าเอ่ออย่างเด็กชุดเนี้ย ชอบวัวจริงๆจริงจัง
อืม
อย่างสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจริงจังคือสองคนนี้ก็เหมาะเหมาะแล้ว ที่ว่าจะให้เขาดูแลตรงนี้
อืม ดูแลเรื่องเรื่องโบราณตรงนี้นะ
อ่าใช่
เออลืมถามนิดนึง โจ๊กกับเน็ตนี่ เกี่ยวข้องกับโบราณ นานยัง
นานครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อย่างเอาเอาเน็ตก่อน
ตั้งแต่ป .สี่ ครับ
ป สี่เลยใช่ไหม
อืม
ครับ
ว่า
อ๋อก็คือ
ป .สี่ชอบวัวตั้งแต่เล็กเลยครับ
ตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็คือผูกพันอยู่กับวัวลานนั่นแหละ
ใช่ครับ
กติกงติกานี่เรารู้หมดเลยตอนเนี้ย
รู้หมด
การเลี้ยงดูการดูแลจะเลี้ยงยังไง เป็นหมดเลย
เป็นหมดครับ
อืมอืมอืมการฝึกซ้อม
ครับ
เป็นเป็นทุกอย่างนะก็คือชำนาญนะพูดง่ายโจ๊กเหมือนกันนะนะ
ทุกอย่าง ใช่ครับ
ครับเหมือนกันครับ
อืมก็เล่นตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
อ๋อก็ถือว่าได้ได้ทีมเวิร์กที่ดีพอสมควรเนาะ
ปอ ใช่นี่ปสี่ก็ไปคนใหญ่ไปเพชรบุรีแล้ว
เออ
<laughs> ไปทุกวันทุกคืน
เออเนาะ
เออนี่แหละเนี่ยมันมันคือ
ก็ถือ
ก็ชอบตั้งแต่วัวสะพายอะนะ
ใช่
อืมอืมอืมทันบุตรภัยทันกันใช่ไหม
ผม
ทันครับ
อ่าผมถึงถึงถึงไว้ใจโจ๊กกับเน็ตเนี่ยคือว่ามันมันไม่ใช่ว่าเด็กเล่นแป๊บเดียวคือเขาเล่นแบบจริงจัง
เออเนาะ เออก็ โหเล่นมานานแล้วก็รู้
อืม
รู้จริงอะ
ใช่
รู้จริงแล้วก็ฝึกวัวซ้อมวัวเป็นอะ
รุ่นรุ่นเขาเล่นด้วยกันมาเลิกกันไปเลิกกันไปคือนั่นเขาเขาเรียกว่าเล่นตามเพื่อนแต่นี่ถึงเพื่อนเล่นก็ยังเล่นกันอยู่เล่นเล่นจริง
อืม เพื่อนเพื่อนเลิกก็ยังเล่นเดียวเว้ยแก
ใช่
อืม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 
ชอบชอบ
อืมอืมอ้าวนี่ชุดแรกนะครับที่
ครับ
อ่าเข้ามาให้โจ๊กกับเน็ตเป็นคนดูแล
ครับ
อ่าชุดต่อไป
อ่าชุดต่อไปก็จะเป็นอ่าพวก
เนี่ยพวก
คู่หลังกันนะ
โค
คู่หลัง
ใหม่ๆ
เออเออ
อ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ไอ้สองตัวนี้มีชื่อยังครับเนี่ย
อันนี้
ยังใช่ไหมยังไม่ตั้งเนาะหรือว่าตั้งแล้ว
ตัวนี้ชื่ออะไรไอ้จุด
จุดครับนั่นคือจุด
อ่า ไอ้นี่ชื่อไอ้นู้นชื่อจุด
อันนู้นชื่อจุดนะ
ครับ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
นี่เสือใต้ครับ
อ๋อนี่เสือใต้
ครับ
ก็มาจากทางใต้ไง
อ๋อมาจากใต้ตั้งเสือใต้เลย
เออ ใช่
อ๋อครับอ๋อนี่สองตัวนี่ตัวที่มาชุดหลังนะครับชุดต่อมาชุดต่อมานะครับอันนี้เป็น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 ลูกหล่อจากที่ไหน
ครับ อ่า ตัวนี้เป็นของนายกปาล์ม
ตัวนี้ยกปาล์มตัวนี้เนาะ
อ่าใช่
ครับครับตัวนี้นะครับ
ไอ้ปาล์มตัวนู้นก็เป็นของสทออสเล็บยาวแหละ
ขอตัวออฟเนาะ
อ่าเพิ่งขึ้นมาตัวนั้น
อืม ครับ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 
เพิ่งขึ้นมาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆให้ฝึก
ก็ ลองสนามซ้อม
ใช่
ครับ
เป็นไงมั่งวิ่งวิ่งเราลองวิ่งได้กี่รอบอะสองตัวนะ
โอ้ซ้อม
ลองซ้อมวิ่งกี่รอบ
มีซ้อม
ครั้งหนึ่ง
โอ้อะไรเนอะ
หลายสิบ
หลายสิบเลยครับ
หลายสิบ
เลย
เริ่มแข็งแรงครับ
ครั้งแล้ว อืมคือคือเหมือนเป็นเป็นวัวที่แววดีไม่เปลี่ยนละไม่เปลี่ยนตีนละ แต่เหมือนรออายุรอความแข็งแกร่ง
อืม อืม
แต่ตัวไหนที่ว่าเราแววไม่ดีเราปลดเราก็ปลดไปหมดเออ
ไอ้วิ่งวิ่งสนามเราวิ่งซ้อมประมาณกี่รอบวิ่งวิ่ง
โหบางตัวตัวยี่ยี่สามสิบ
ก็ใส่จนกว่าจะ
เอ๊ะประมาณกี่รอบ
นอกกระพอแล้วเนาะ
ยี่สิบสามสิบได้
ประมาณสามสิบ
เออ
ครับมันเป็นวัวใหม่ๆครับ
รอบเนาะ เออประมาณนี้เนาะ
ครับ
ไอ้พวกเก่าๆก็จะหลายสิบหน่อยครับ
อืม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 
พวกที่ว่าเคยแล้ว พวกนี้มันใหม่ๆก็ใส่มันวิ่ง
เราเราเราดูอย่างไรว่าเราจะพออ๋อพอแล้ว
ก็มัน
พอแล้วดูลักษณะวัวว่าพอแล้ว
มันมันผ่อนแล้วครับมันหมดแล้วครับ
ดูลักษณะมันเหมือนจะเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เราก็จับมันก่อนครับ
อ๋อ ดูท่าทางเขาไม่ไหวแล้วก็เออพอแล้วจับ
แล้วก็เอาเข้าไปในในหน่อยก็ได้
อืมพอขยับเข้าไปในจากข้างในมันจะไม่เหนื่อยเนาะ
อืม ใช่ อ่าครับ
ข้างนอกมันจะวิ่งวิ่งมากหน่อย
ใช่
<laughs>
อืมอืมอืมนี่ก็คือเป็นวัวชุดต่อมานะครับจากชุดแรกนะก็สองตัวเนาะ
ครับ
อ่า ตัวชุดไหนอีกอ่าจำได้ไหม
ก็มีพวกนี้นี่คู่
นี่ชุด
ชุด
นี้ตัวนี้
ชุดหลังครับ
นี้เนาะ
อ่า
ชุดนี้หลังสุด
นี่เพิ่งเอามาเพิ่งหลังเหอะ
อืมแล้วไอ้ตัวสองตัวไหนเนี่ย
ตัวไหนตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้ก็เพิ่งเอามา
อันนี้ก็เพิ่งมาใช่ไหม
อ่าครับผมไอตัวไอตัวน้องของของโจ๊กเขา
อืม อ๋ออ๋ออ๋อตัวนั้นส่วนตัวเนาะ
ครับ
อ่าของโจ๊ก
อ่าส่วนตัวนะครับนะ
ใช่
อ่านี่ชุดหลังคือสามตัวเนี่ยเนาะ
อ่า
อ่าชุดหลังนี่สามตัวนี่
ไอ้อุ่งแล้วออกมา
เอาเอามาจับมาไว้นานยังถึงเดือนยัง
เออ ก็อุ้ยว้าวนะเน็ตนะ เออเดือนสอง
เดือนกว่าใช่ไหม
ครับ
สองสองเดือนได้นะคุณเนี่ยนะ
อ๋อก็เพิ่งมาเนาะ
ได้พี่สองเดือน
เออ
ประมาณสองเดือน
ครับ
ก็ลองไปซ้อมแล้ว
ลงสนามซ้อมแล้ว
ครับ
ครับ
สามสามรอบได้มั้ง
เป็นไงบ้างสนามซ้อม
สามรอบประมาณ
สามครั้งได้มั้ง
ซ้อมสามครั้งได้
สองรอบสามสามรอบพอมีแววครับ
อ๋อ
เที่ยวสองก็ผูกนอกเลย
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ย
เนี่ยครับ
ตัวตัวเล็กนี่นะ
ครับ
ครับ
ฝูงนอกเลย
ผูกแบบผูกแบบคานหัดๆนะครับ
อืม
คานแบบไม่ค่อย
พวกการฝึกหัดว่าไงให้เขาลองซ้อม
ใช่ครับ ใช่
นอกดูก่อน อืมอืมอืม
ไอตัวนี้ออกแรงเนาะ
อืมอืม
โอ้ย
ด้านซ้าย
ครับ
เลย
มีแววตัวนี้มีแวว
ตัวนี้มีแววใช่ไหม
ครับ
อืมอืมนี่นะครับวัว
เหลือความทน
เดี๋ยวความทนอย่างเดียวเนาะแต่
ครับเป็นวัวใหม่ๆครับ
แต่วิ่งเป็นนะพูดง่ายวิ่งเป็นละวิ่งลักษณะยังไง
ครับ ครับ
อืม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 คอกคอกจากไหนคอกจากไหนวะเนี่ยพอจำได้
ตัวนี้ของสทอ
นี่เราออสเนาะ
เดี๋ยว อ่าสทอเหมือนกันโน่นเหมือนกันเนี่ยตัวนู้นกับตัวนี้พ่อเดียวกัน
อ่าพ่อด้วยกันนะเนาะ
ใช่ไอตัวนู้นก็พ่อเดียวกันตัวท้ายนู้น
อืม ตัวนั้นก็พ่อด้วยกัน
อ่าตัวขากำไรนู้น
อ่าถูกอ๋อ
สวย
พ่อเดียวกัน
อืมแล้วแล้วตัวนู้นอ่ะ
อ่า อ่าตัวนู้นคนละพ่อ
เราพ่อเนาะ
อ่าตัวนู้นติดติดท้องมา
ติดท้องมาจากโง่นเนาะ
อ่าตัวนั้นเป็นของอ่าท่านนายกสมบัติ
อืมนี่นายกสมบัตินะครับตัวนี้ติดท้องมา
อ่า ครับ แล้วก็มีมีอยู่ในคอกนี้อีกตัวมั้งใช่ตรงนะ
อีกตัวครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ข้างนอก
อ่า
เดี๋ยวก็ไม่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 เป็นไรเข้าไปดูข้างในก็ได้
ได้ครับได้ครับ
อ่า
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่
<laughs>
อ๋อนี่นะครับ นี่ก็เป็นคอกไหนดีครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ก็ของสททางกัน
ออตออสเลยเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอามาเนาะเนาะ
ครับ
มาพร้อมกันกับชุดนี้ใช่ไหม
เออตัวนี้มา
มาหลัง
มา
มา
สุดด้วยเลย
มาก่อนเดือนหนึ่ง
ครับโดยประมาณมาก่อนครับ
อ่า เดือน
อันนี้ลองลองวิ่งยัง
ลองนะครับ
ลองแล้วนี่นี่ก็ตอนเรียบร้อยเนาะ
สามเที่ยวเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อลองวิ่งลองอะไร
ตัวนี้ก็สามสามเที่ยวนะ
ครับ
เอ้ยทำไมไว้ข้างในอ่ะ
พอดีข้างนอกมันเต็ม
อ๋อมันเต็มไม่มีที่ไว้ก็เลยไว้ข้างในดีกว่าอ๋อคิดว่าจะ มันจะไปขวิดเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อคิดว่ากลัวจะโดนขวิดโดนเพื่อน รังแกไม่ใช่นะไม่มีที่เนาะ
ครับ
ครับ
ฮะการการเลี้ยงดูยังไง การเลี้ยงดูวัววัวลาน
การเลี้ยงดูเนาะ
เออการเลี้ยงดูเป็นไงครับ
อ๋อเลี้ยงดู ก็กินข้าวโพดมั่งครับข้าวโพดอาบน้ำกาแดดบำรุงไข่น้ำแดงนม
อ่า แล้วก
อืม็
ตอนหลังเราก็ปลูกปลูกแปลงหญ้า
อ๋อนี่ปลูกแปลงหญ้าแล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ประมาณสิบกว่าไร่
อ๋อที่ที่เขาจะงุ้มตัวนั้นเนาะ
อันนี้ปลูกอยู่ตรง
อ๋อ
อ่าเซเจเขาซื้อที่ตรงท่ากระเทียมมี
อ๋อคนละที่ใช่ไหม
อ่าเขาเซเจเขาจะมีที่เยอะ
อ๋อ
เขาชอบชอบแบบเหมือนซื้อที่เก็บอย่างเงี้ย
ปลูกหญ้าไว้ประมาณสิบไร่ใช่ไหม
สิบป่า
อ๋อสิบกว่าไร่
เอ่อปลูกพวกลูซี่ ปลูก
แล้วก็ เอาตัดเอาที่นี่นี่
ครับผม
อ๋อหญ้าจากตรงโน้นใช่ไหมแปลงโน้น
ครับ
แล้วก็โพดได้ซื้อเอา
ครับพ่อก็ซื้อว่าง
อ๋อ
อ่า ใช่
กินกินเยอะไหม พวกพวกอาหารพวกอาหารเนี่ยไร
เมื่อหลังกินไม่เยอะนะ
ไม่
หญ้ากินเท่าไหร่ข้าวโพดกินเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยยังไง
กิน
สี่ห้าตัวโล
ประมาณ ถ้าเป็นแบ่งครับประมาณลูกสี่ตัวห้าตัวประมาณนี้ครับโดยประมาณ
ข้าวโพดแอร์เนี่ยนะ
ครับโดยประมาณครับ
อ่า
ให้ให้กินตอนไหน
ผมให้กินเย็นครับ
ตอนเย็นมื้อเดียว
ครับ
แล้ว หญ้าสดพวกเนี้ย
เช้าเช้ากินยาสดนิดหน่อยครับ
อย่างนี้หน่อยแล้ว
ครับ
พอกินหญ้าสดเอาไปตากแดดเลย
ครับอาบน้ำตากแดดครับ
อาบน้ำตากแดดแล้วก็กี่กี่กี่โมงเอาเข้า
เย็นครับประมาณสี่โมงฝ่าห้าโมงครับเอาครับ
ตากตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ครับ
ไม่ผมออกครึ่งวันครับ
อ๋อออกครึ่งวัน
ครับ
อ๋อ
ผม อาบน้ำก่อนถึงออก
<laughs> อาบน้ำถึงออก
อ๋อ ก็คือออกครึ่งวันอ่ะเพิ่งให้เขากินในร่มเนี่ยเว้ย
ครับ
ใช่
อืมกินในคอกเสร็จแล้วก็พอครึ่งวันอาบน้ำเสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอกตากถึงสี่โมงเย็น
ครับ
ครับแล้วก็กิน
ก็เข้าคอกแล้วก็กินโคตรแอร์
ครับ
ครับ
แล้วก็กิจกิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้
ครับ
ถ้าจะซ้อมก็
ก็กักกัน
ก็
วันซ้อมก็จะเลี้ยงไม่เหมือนวันธรรมดานะ
ซ้อมก็ไม่ต้องให้กินเลย
เลยยังไง
เออ
ครับ
ทีนี้ว่า
แล้วมันซ้อมกินเยอะไหมมันซ้อมมันจะซ้อมเย็นเนี้ยเออซ้อมเย็นเนี้ย
ไม่ให้กิน ไม่ให้กินเลยครับ
ทั้งวันไม่ต้องกินเลยเลย
ครับ
แล้วบำรุงไอ้น้ำหวงน้ำหวานเนี่ย
มีครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับ
กินกินตอนไหนน้ำหวานน้ำหวาน
ก็มากินตอนอาบน้ำเสร็จครับ
ตอนก็คืออาบน้ำเสร็จก็คือตอนตอนเที่ยงอะเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
กินอาบน้ำเสร็จก็ไปผูกผูกตากแดดตอนเย็นก็ขึ้นรถไปซ้อมเลย
ครับ ครับ ครับ
อืมกิจวัตรก็ประมาณนี้อะเนาะ
ครับ ใช่ก็
อืม
ลูกวัวเนี่ยก็เหมือนเหมือนที่ที่ผมได้บอกไว้แหละคือก็เดี๋ยวขึ้นมาไล่เช็คนี่แหละ ตัวไหนไม่ดีเราก็จะรู้พ่อมันแม่มันใช่ไหม
อืม อืมอืม
อันนี้พอดี ตรงเรือน โรงเรือนที่ตรงฟาร์มยังปลูกไม่เสร็จ
ครับครับ
ที่ว่าถมที่ไว้นะที่ว่าพาพี่ไปดู
อ่าอ่า อืม
เดี๋ยวพอพอถมเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวปลูกโรงเรือนสักสามสิบล็อกเป็นแบบสี่คูณสี่อย่างเงี้ยนะ
อืม อืม อ่า
อ่าก็เดี๋ยวให้สองคนนี้เข้าไป
อืมไปดูแล
ดูแลในฟาร์มนะ
ไปไปไปเลี้ยงที่โน่นเลยเหรอ
อ่าใช่
อ๋อสองคนก็ต้องย้ายไปอยู่ที่โน่นเลยเนาะ
ใช่ครับโหนี่เขา วัวลานทั้งชีวิตพวกนี้ <laughs> ไหนก็ได้ดูแลได้อยู่แล้ว
เออไม่มีปัญหาเยอะนะเขามีความชำนาญมีประสบการณ์
อืม ใช่ ครับทีนี้เลยคือถามว่าอย่างเราได้อ่าเนกระจกมาเนี่ยถือว่าเราก็ตอบโจทย์เราที่ว่าเราคัดสายพันธุ์คัดแม่พันธุ์ด้วย
อื
เออใช่เรามีทีมเวิร์คที่ดี
ม ครับครับ
อ่ามีสายพันธุ์ดี
ครับครับ
อ่าผ่านการคัดสรรระยะเวลาสองสามปีเนี่ย
อืม
เราก็จะเหลือแต่ของดีของของไม่ดีเราก็จะตัดออกไป
ถูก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 
เออผมว่ามันก็โอเค
ก็ก็ถือว่าเป็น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 วิธีการจัดการเนาะ
ใช่
จัดการเพื่อจะหา เหล่าที่ดีแม่พันธุ์ที่ดีแล้วก็
ใช่ ครับ
วัวลานที่วิ่งเก่งๆอ่ะ
อ่า
อืมอืม
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเออเรียกอะไรนะความตั้งใจของเซจีเลย
อื
ที่ว่าเหมือนวางระบบว่าว่าต้องชัดเจนอะคือเขาต้องการทำให้มันอ่าใช่
ม อืมต้องต้องอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อืมก็ต้องจริงจังพอสมควรเนาะ
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่า สองคนนี้ก็โอเคเนาะใช้ใช้ได้
ครับ
นะครับครับครับเดี๋ยว มีพ่อวัว
ครับ
ที่เราคัดออกมา
อ่าที่ว่าเหมือนเราจะเก็บไว้เป็นพ่อวัวเราก็ลองไปเทสดูไปซ้อมดู
อ่ามีมีสองตัวนะ
อ่าสองตัว
อ้าวเดี๋ยวไปชม พ่อวัวเนี่ยเป็นเป็นเหล่าจาก เป็นเหล่าของคอกไหน
อ่าคู่นี้เป็นของสทออสทั้งคู่เลย
สอทอทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่แต่ว่ารุ่นหลังขึ้นมาเนี่ยก็จะมีของอ่าของบอลเหมือนกัน แต่ว่ายังเป็นตัวเล็กอยู่
อืม
อ่าพอตัวเล็กเนี่ยคือเดี๋ยวเราก็ต้องซ้อมเหมือนกัน
ครับครับ
อ่าอย่างอย่างชุดเนี้ย เราตั้งใจว่าอ่าที่ว่าเหมือนคุยกับพี่ไว้ว่าเราจะเก็บไว้สักสิบสิบกว่าตัว
อืมจะจะเตรียมเอาก็คือที่เกิดจากที่คอกเนี้ย
ใช่
จะเก็บไว้สักสิบตัว
อ่าเอาไว้วันมาทำมาผสมผสานกัน อ่าอย่างขึ้นมาชุดนี้สามตัว
อืม ครับ
เราซ้อมไปแล้วไม่ดีตัวหนึ่ง
อืม
อ่าถึงจะใส่เลือดดีอ่ะ
ครับครับ
เวลาซ้อมเนี่ยเราเห็นกับตาว่ามันไม่ดีเราก็ต้องปลด
อืม
อ่าที่ยังเอาขึ้นมาสามเราก็ผ่านสองก็คือคู่นี้
อืมก็คือคู่เนี้ย
อ่าคู่นี้ก็คู่นี้ก็เดี๋ยวก็เอาเข้าล็อก ก็ทำเป็นพ่อวัวได้
อืม
พอเราจะใช้งานตัวไหนเราเห็นตัวนี้วิ่งสไตล์ไหนต
อืมั
วนี้วิ่งสไตล์ไหน
อืม
อ่าแม่วัวจ่ายลูกออกมา
ครับครับ
ออกช้าเราไอ้พวกนี้ออกแรงแล้วก็เอาตัวนี้ไปทับเหมือนแต่งให้มันดีขึ้น
อืม แต่งให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อ่าอย่างน้อยเราต้องเห็นอย่างเงี้ยผมว่ามันชัวร์
เออใช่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 
ใช่อันนี้ก็รุ่นนี้ก็คัดได้สองตัว
อืมอืมอืม
อ่าแล้วอย่างหนึ่งว่าเวลาขึ้นมาเนี่ย ไอ้โจกับนี้เขาหัดเนี่ยหนึ่งเราซ้อมเราซ้อมด้วยสองให้หัดจับจนแบบมันเชื่อมือเราเวลาเอาไปใส่ล็อกเวลามันใหญ่เนี่ยย้ายเดี๋ยวมันจับง่ายถ้าไม่เคยจับเลยแบบย้ายไม่ได้
อืม อืม มันจะดุมันเออมันจะยุ่งมากเลยเนาะ
โอ้ใช่ ใช่ถึงไม่อยู่ครับ
อืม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 ก็ถือว่าได้ ชุดนี้ก็ได้พอวัวมาสองตัวเนาะที่เราคัดออกมาเนาะ
ครับ
อืมเป็นเป็นของจากอ่าสท
สตออส
สทออสนะครับการการบุรี
อ่าเนาะ ใช่ผม
นะครับตรงนี้นะครับก็ก็ต้องหาเพิ่มให้ครบสิบตัวนะตามที่บอกไว้เนาะ
อ่าใช่ประมาณสิบตัว
อืมแล้วพ่อพ่อวัวที่
สิบตัว
ไอ้หกตัวที่เรามีอยู่
ครับ
แล้วยังไงคนนั้นก็ให้ สมมติถ้าถ้าพวกนี้ขึ้นมาไอ้หกตัวนี้ไปยังไงต่อ
อ่า ครับ ก็
ยังไงมีมีแนวทางไหม
แนวทางเนี่ยคืออย่างลูกพวกนั้นอะ
อืม
ไอ้พวกนั้นเป็นพ่อวัวที่จ่ายลูก
อืม
อ่าพอลูกพวกนั้นออกมาเราก็จะเอาไอ้พวกรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมาผสมผสานกัน
อืมอาจจะทับคงทับไข่กันว่ากันไป
อ่าใช่ อ่าค่อยกันไปแต่พวกพ่อวัวขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะไม่ทับฝูงใหญ่เต็มที่เราจะให้เครดิตทับทีห้าแม่
อืม อืม
พอลูกออกมาวิ่งเราถึงทำเยอะ
อื
ถ้าเราทำเยอะเลยไม่วิ่งปุ๊บเราเสียหายทั้งฝูงเลย
ม ใช่ถูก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 
ใช่ไหมเราจะให้เครดิตไอ้พวกที่ว่าให้ลูกมีผลงานอยู่แล้วที่เป็นพ่อวัวใหญ่อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
อ่าใช่
อันนี้ก็เราเราคัดให้มันเข้มข้นยิ่งขึ้นอ่ะชุดเนี้ย
ครับครับใช่
อืมก็ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมก็แบกหน่อยแต่คุ้ม
ใช่ใช่
ใช่ครับผม